สวัสดีค่ะ อาหารเช้าวันนี้ ต้มไก่เนี่ยพี่น้อง ต้มไก่บ้าน ใส่ใบมะขามเนาะ ยอดมะขามอ่อน มา จัดการต้มด้วยกัน สับไก่ก่อนจ้ะ เสียงยุง เสียงยุง ยุงไหมจ๊ะ ยุง ยุง น้ำเดือดแล้ว ใส่ไก่บัดนี้ ไก่บ้านตัวละ 200 พี่น้องเอ้ย กินสามเวลา คันแม่นครอบครัวใหญ่ก็ต้มเทื่อเดียวน่ะเนาะ อันนี้กินสามคนเนาะ เฮ็ดกับข้าวนี่เตาถ่านเนาะพี่น้อง สุกทันใจแซ่บพร้อม เตาฟืนเตาถ่านนะ ตะวันดำ คูดำ หม้อดำ เสือยอดมะขามเบิดต้นเลยพี่น้องเอ้ย นี่ก็มีส้มเด้ เป็นมะขามมีส้มเนาะ เสือลงไปพอมันสักพักเราก็ตักออก สมชื่อว่าใบมะขามอ่อนอีหลี มีส้ม เป็นเด็กน้อยเนาะ เอาย่องๆ แล้วก็เอาเกลือโรยแล้วก็กิน ใบมะขามใบส้มลมเนาะ แต่เก่า ยามไปนำทุ่งนา ยามเกี่ยวข้าวกับใบส้มลมแล้ว กินเมี่ยง เมี่ยงปลาแดกบองเนาะ ใบส้มลม อยู่นำโพนนะ ยามเกี่ยวข้าวนี่สิไปเซานำโพนเนาะ มีขึ้นเถียง อยู่นำโพนก็คือส้มลมอ้อมโพนอยู่ เก็บมากินเมี่ยง แซ่บว่าซั่น เมื่อยๆ เกี่ยวข้าวเมื่อยๆ เนาะ เกลือได้นะพี่น้อง แม่นผงนัวเด้ เฮ็ดกับข้าวนี่สิขาดเกลือมิได้เนาะ มันสิเป็นปล่อยลอยๆ คันบ่มีเกลือเนาะ เอาเกลือมาเสิร์ฟมันก็สิรู้สึกว่าแซ่บขึ้นมา เฮ็ดกับข้าวซิมแล้วซิมอีก โอ้ มันขาดหยัง มันก็มีแซ่บ บัดเอาเกลือมาเสิร์ฟนิดนึง โอ้ย แซ่บเนาะ ขาดไม่ได้ เกลือน้ำปลา เอ้ย เกลือปลาร้า สุกแล้วมากินด้วยกัน สุกแล้ว สุกแล้วมากินด้วยกันเด้อ